พี่น้องเอ้ยไผว่าเมืองอีสานแล้งอยากจูงแขนเพิ่นมาเบิ่งห้วยปลาหางยังไหลอยู่จนๆมันสิแล้งได้จังใด กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้นะครับคลิปนี้อยู่กับผมครับนาย PHAITOON กิ่วพวันครับผมนะฮะเป็นจ้างงานหนึ่งตำบลหนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ครับตำบลคำบ่ออำเภอวาริชภูมิจังหวัดสกลนครนะครับ มีเกษตรกรในการดูแลอยู่สองรายครับผมรายที่หนึ่งคือนายวีระเดช บุญเหลื่อมนะครับ คนที่สองครับ นายเหรียญทองปารพิมพ์ ครับมื้อนี้เดี๋ยวพาไปเบิ้งนะแปลงเกษตรที่คุณพ่อทั้งสองท่านเพิ่นได้เข้าร่วมโครงการนะครับผม
นายวิระเดชบุญเรืองครับ เขาร่วมโครงการ ห้าไร่เนาะ
ครับได้หนองสาที่ สามพันห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรนะครับ ตัวนี้อยู่ที่บ้านผู้วงไม้พัฒนา นะครับหมู่สิบหก ตำบลคำบออำเภอวาริชภูมินะครับ จังหวัดสกลนคร อ่ามีอ้อยพร้อมครับ มีกอไผ่ไผ่นี่ก็ของตะปูเลยครับเนี่ย <laughs> ไก่ไข่
กินด้วย
นะฮะ
หากมันลงนะมันจะเป็นหมากได้น่ะมันจะลงมันจะยังมันจะเป็นหมากได้น่ะ การถ้าไปโลกไปยังมันสิสู้ทางมันสิบ่เป็นหมากว่าซั่นเราว่ามันสิงามซื่อผู้วันนี้มันกำลังสิยังมันกำลังสิเป็นหมาก ตัวนี้บวบเหลี่ยมตัวนี้ นี่บวบธรรมดา
ปูได้โดนมาแล้วครับนี่ตัวนี้
ก็ดีเดือนนึงแล้วเสือก
ครับอืมประหยัดต้นทุนลงอีก
หาไม้อย่างยากมันยากไม้ เอาว่าน
ครับ
<laughs> มันที่ตายคนมันบ่ตายแล้วมันถ้ามันงามเรียกดินมาใส่เงามันมากองกองกองใส่แตกนอบาดเนี่ยเอาแต่เก่ามันมีได้มีสามนอในแต่ละต้นเนี่ย
ครับ
บาดนี้มัน
โอ้นี่เป็นหมากแล้ว
เริ่มแล้วเนี่ยเป็นบวบเหลี่ยมต้น
ตัวนี้บวบเหลี่ยม ตรงฟังหุ่นปลูกแตงโม เออตัวนี้ปลูกแตงโมนะครับตอนหนาแรกจำได้ ครับต่อฟังตรงนี้นี่ปลูก ข้าวโพดมักสลี
ใส่ดินมันงามได้บัด
<laughs> เนาะ โอ้เป็นพื้นที่อัดยัดครับลงน้ำ
งานมากวนเนี่ยมัน มันอยากหาคนหยอก เอาดอกก็ควร ไปเร็ว
ขายได้ประมาณจักบาทแล้วบักบักบวบเนี่ย
ว่า เพื่อนในเงินเป็นเกือบพันแล้วบ่ เออ
<laughs> ซื้อเมล็ดพันธุ์หมดจักบาท
หกสิบบาท
หกสิบบาท
กับค่าปุ๋ยเนี่ยก็สิเบิดร้อยกว่า
เอาเอาบางร้อยเนาะสองร้อยเอาไปยัง ค่าแรงจากของมันต้องไล่เอา
ได้อยู่ได้หรอได้ย้อนอยู่ได้หรอ
เนาะพอได้ใส่เนาะครับน้ำคาไฟ มักม่วงแก้วขมิ้น นะครับโอ้งามป้านกล้วยมึงนะกล้วยนี่เขาปลูกตอนห้องเตอเนาะห้องเตอปลูกเนาะ ครับ กอเข่าเนี่ยเขาตั้งใจว่านไหมวะครับเนี่ย
บ้านเป็นไว้
ครับนะครับการรักษาหนาดินบ่ให้พังทลายหลังจาก ขุดบ่อแล้วไม่ไหมครับ ปลูกหลายแนวเต็มไปหมดแล้ว
มันคักกับปีหน้าหมดแล้วมันรอบสองหมดแล้วมันจะคักเพราะว่ามันถึกช่วง
ปีหน้าเนาะ
ถึกช่วง
เดี๋ยวคันว่าเพื่อนได้ติดตามผลปีหน้านะครับเนาะ
ช่วง มันมันได้เตรียม พระเจ้าได้เตรียมโตได้มันมัน
ครับ เนาะ
อันนี้มันละนั่นโพดมันจ่อโพด
สุรหุกเนาะ
ดีแล้วยังมีแนวปลูกเลย
<laughs> ของคุณพ่อเนาะเข้าสิห้องกันอีโพเนาะภาษาภูไทยนะครับอีโพครับพ่อเรียนเพราะเหรียญทองปาราพิมพ์เนาะพ่อ ขอแต่ว่ามีน้ำเนาะเป็นปัจจัยหลักของเกษตรเนาะ
ให้ลองเอ็ดเบิ่งซะก่อนเลยสิมีประโยชน์มันมันมันได้หลายกว่าเฮาคิด
ครับ
ถือถือว่าเพิ่นดีอยู่พวก พวกกันเจ้าหน้าที่นี่
ครับบ่
มีโครงการมันถือว่าดีหลาย
จ้างงานได้สะคืออยู่บ่
จ้างงานนี่ก็
<laughs> ย่อกันเนี่ย
ได้ย่องได้ย่องอยู่
บอกเออย่อกันได้ไหมล่ะ
เพราะว่า
<laughs> ย่อกันนะครับเพราะสนิทกันแล้วนะครับ
ตาสีตาสาคือที่เฮานี่มีหยังสิเข้าไปประสาน ทางอำเภอทางหยังยากแท้เด้
เนาะ
ย่าน
ย่านบ่
จักสิเว้าจังไดเว้าย่านเว้ามันเว้าบ่คือเฮาคุยกันคือจังซี่ อันลูกหลานมาพวก
ครับ ครับ
อีหยังนี่ก็บ่บ่แม่นแต่ผู้หนึ่งผู้เดียวได้ย่องหลายคนอยู่
เนาะเกือบเหมือนคู่คนนั่นแหละเนาะซาเห็นก็ได้นะครับ
พวก ไปลางเทื่อเฮาบ่จากหยังนั่งอยู่อะโพะมาแต่ของตำบลใด พี่ของเฮาอยู่พี่
โอ้ยหนอหม่อมพะนางเจ้าสิย่างไปไสเดินดงพงใดมีไปคนห่วมทาง โอ้ยหนอหม่อมพะนางเจ้าสิย่างไปไสอ้ายอยากตามไปเป็นผู้สอน สันดอกว่า
ครับ ไป ขับไปเบิ้งงัวครับ นี่แหละครับข้อจังสี่ละมุดไป แต่ละเดือนเขามาหาเกษตรกรสี่ละนะครับฝนตกไม่หนีจังหน่อยนะครับอ่ะ ว่าเลยพวก
ตัวนี้นั่น
ครับ
ก็บ่ได้ว่างาม ที่ลึกดอกแต่ว่าต้นทุนแม่มันน่ะบ่ฮอดหมื่นตัวนี้
ว่าไปอีลีเนี่ย
อีหลีนี่
บ่หันเมือน
บ่ฮอดหมื่นแม่มันนั่นซื้อซื้อมาแล้วเก้าเดือนมาผสมได้อีนี่
ครับ
อีนี่ได้เดือนมีนานี่
เดี๋ยวมีนา
ตัวแม่
ได้ตัวแม่พร้อม
มาแล้วแม่มันนั่นท้องได้สามเดือนแล้วนี่
ท้องมาอีกแล้วสามเดือนแล้ว
สามเดือนตัวนี้ได้หนึ่งปีหนึ่งเดือนจะได้น้อง บ่จำเป็นต้องเอาใหญ่งัว
อ๋อครับ แม่พันธุ์บ่จำเป็นต้องเอาใจ
ครับแต่ว่าพอนะให้คัดแน่
ครับ พอต้องคัด
เป็นอย่างคือคัดมันมีให้คัดมีให้เลือก
เอาเขาเลือกได้เนาะปศุสัตว์มาฉีดให้ก็ได้ราคาจังใดก็เลือกเอา
แมนแมนแมน
นะครับ
ตัวนี้บ่บ่ได้แข่งความงามแข่งถึงมีกำไร
มีกำไรแน่นอน
เดี๋ยวนี้ก็สามหมื่นกว่าแล้วแม่ลูกซื้อมา
แม่กับลูกสามหมื่นกว่าอันนี้อีหลีนะครับ
ซื้อมาเก้าพัน
อันนี้อีหลีนะครับบอกบอกมันแต่ ตัวนี้เด้
ไอ้เอ๋ ที่นี่งามที่สุดในค่ายแม่มันนั่น
นี่อันนี้นำเสนอ
แต่ว่าบ่แม่นว่างามที่สุด กว่าหมู่ คืองามที่สุดของค่ายนี่ก็เลยจะเปรียบเทียบเพื่อพ่อเดียวกันนี่เป็นลูกของมัก
เออ
โรเบิร์ต
โรเบิร์ต โบแมนโรเบิร์ตสายควันได้โรเบิร์ตหยัง
โรเบิร์ตไหนวะ
<laughs> เอาสำหรับคนเล่นง่วครับเขาบอกว่าโรเบิร์ตนี่รู้ทันที
กล้วยไม้อันนี้
ซื้อกล้วยไม้
เดี๋ยวได้จับเพื่อกัน
เออเพื่อนนี่อยากเตือนจังหน่อยได้เพื่อนเนี่ย ครับ เคยมารอบก่อนก็เตือนกัน นะครับงัวเคยอยู่แต่น้ำคนงามไม่เคยพอคนขี้ไหลมาพอผมงัวเลยเตือน
อันนี้งามตามฉบับงัวขาวเด้อเพิ่นงัวแดง
ครับโอ้สูงเลยเนาะ
ดู
นะครับตัวนี้พร้อมที่จะไปคำคูณทางหน้าเด้อโปรโมทขายพร้อม <laughs> งามงามงามครับ
มา
คนโอ้ได้ยามใดก็เอา
โอ้ รุ่นนี้โลละร้อย
โลละร้อย
ป้าไปเลี้ยงจังไหนก็รอดแล้วรุ่นนี้เนาะ
สองนิ้วประมาณสองนิ้วมือเท่านี่ประมาณร้อยตัวนี่ร้อย อ๋อนี่ละร้อยบาท
อันนี้หนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาท
ร้อย กิโลหนึ่ง
กิโลหนึ่ง
ในการเปอร์เซ็นต์รอดสูงแล้วปลามันตัวใหญ่เนาะไปเลี้ยงก็ได้
สองนิ้ว
ครับ ปล่อยปล่อยปลาให้พร้อม
ไปพร้อม
บริการสุดยอดขนาด
ของวัดพระคำบอปีนั้นผู้ใหญ่บ้านจ่ายเงินไว้แล้วผู้ใหญ่ทอง
เออสุดยอด เมื่อนี้ครับ คักคักคัก
นั่นใช่นี่ที่เขาอยากได้ใช่เจ้าของก็ จะ
อืม
โอ้ยหนอมอมพนางเจ้าสิย่างไปใส่เดินดงพงใดมีไปคนห่วมทางโอ้ยหนอมอมพนางเจ้าสิย่างไปใส่อายอยากตามไปเป็นผู้สอน
เสียดาย
สันดอกว่า
อ่าพ่อใหญ่เหรียญเด้อนี่เด้อ
ครับไม่ใช่เหรียญคู่กันเนาะ
อ่าประกาศชูวงธรรมดานี่ก็เอ็ดมาแต่เก่า
ครับผม
ก็ลองผิดลองถูกมาแต่เก่านะ
ครับ
ก็ลังเทื่อก็จะไปลองหลายมันเสียเวลา
ครับ
พอใจหลายอยู่เป็นโครงการที่ดีเลยผู้ใดได้เข้ายังสิได้อยู่ ที่แรกเกือบพวกเขาเกือบถอนที่แรก
เนาะ นะครับ
เออก็ก็ได้ย้อนพวกจ้างงานเขาเขาพวกเขาของเจ้ามันมาหลายแล้ว
ครับ
มันเหมาะแล้ว
ครับ
เมื่อใดก็อีโพเอ็ดจริงแล้วเอ็ดต่อไป
ครับ นะครับ นะครับ
ก็เลยเอ็ดเออ
ครับ
พักอยู่
ครับเอานี่เป็นเสียงของเกษตรกรนะครับที่เฮ็ดอิลินะครับจริงๆแล้วผมก็เป็นลูกหลานอยู่อยู่บ้านนี่นะครับ
แลกเปลี่ยนความรู้กัน
ครับ
บางอย่างเขาเก็บได้เขาไปเบิ้งของเขา
ครับ นะครับ
บางอย่างเขาเอ็ดได้เขาก็เขาก็แนะนำเพิ่นไป
แบ่งปันกันฟัง
แบ่งปันกัน
ครับโบเมนกันเว้ากันสอนกันเนาะผู้ใดรู้จักก็ได้
มันมันมันดีกว่าทางอื่นอันนี้ขึ้นบ่ได้แข่งขันกันได้ต่างคนต่างเอ็ด
เนาะ เฮ็ดซอยกันเบิ่งซอยกัน
แมนบ่ได้แข่งขันกัน
ครับ
เอาเจ้าเอ็ดแปลงเจ้าคอยเอ็ดแปลงคอย
ครับ
แล้วก็ เจ้าไปเบิ้งของคอยแน่
เออห้องกันมาเบิ่ง
เจ้าเบิ้งคอยแน่ก็ไปคือกันคำว่าเบิ้งไปเบิ้งให้แน่เพื่อเลี้ยงก็ไปเบิ้ง
ก็ไปกัน ครับ
ก็น้ำเจ้าบ่อยากใสก็ไปบอกเขา
ครับ
เปลี่ยนออกน้ำเอาน้ำไม้เข้าไป
ครับ ครับ เนาะ
ก็แนะนำกันไป
แนะนำกันไป
น้ำเจ้าจะขุ่นเด้อบ่จะคัก
ครับ
เลี้ยงยังก็ตามน้ำต้องใสก็ก็บอกเขา
ครับผม เนาะ
พอเขาเอ็ดก่อน
เนาะเออ
ใสอยู่น้ำถือว่าใสนี่
ใสใสใสโอ้น้ำใสอีหลี
น้ำปีแรกนี่
น้ำปีแรกนะครับนี่นะครับใสกิ๊กเลยนะครับ เนาะโอ้ครับเนาะ เบื่อไว้เท่านี้เนาะพ่อเนาะ
ไปไป
ครับผมครับขอบคุณหลายครับพ่อครับครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยหนอมอมพนางเจ้าสิย่างไปใส่เดินดงพงใดมีไปคนห่วมทางโอ้ยหนอมอมพนางเจ้าสิย่างไปใส่อายอยากตามไปเป็นผู้สอน สันดอกว่า ตอนย้อนผู้แก้มเจ้าตอนย้อนตอนย้อนผู้แก้มเจ้าตอนย้อนละผู้แก้มอ่อนๆผู้ซ่อนไผนอตอนย้อนสะอ่อนเจ้าได้ละถามจากบ้านได้นะว่ามีแฟนแล้วบ่แนมเห็นตั้งแต่สองโตต้นใจโยนไอโยนใจโยนไอโยนทนได้บ่นอ บ่แม่นมักแล้วบ่ โอ้ยหนอมอมพะนางเจ้าสิย่างไปใส่เดินดงพงใดมีไปคนห่วมทางโอ้ยหนอมอมพะนางเจ้าสิย่างไปใส่อายอยากตามไปเป็นผู้สอน สันดอกว่า ตอนย้อนผู้แก้มเจ้าตอนย้อนตอนย้อนผู้แก้มเจ้าตอนย้อน